สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพบกับน้องนิ้งและเพื่อนอีกเช่นเคยค่ะ
ั บ
วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสินค้าจระเข้กันค่ะ สีจระเข้ไบโอสเฟียร์พรีเมียมค่ะพี่นัทสินค้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าจระเข้เนี่ยเขามีสีด้วยใช่ไหม
ค่ะ
บอกเลยว่าเขามีสีครับแล้วก็สีตัวนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือสีจระเข้ไบโอสเฟียร์พรีเมียมครับน้องนิ้งสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นสีหินปูนธรรมชาติ
ค่ะ
100% ครับซึ่งทาได้ทั้งภายนอกและภายในครับน้องนิ้งช่วยระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับน้องนิ้งอีกทั้งตัวนี้เนี่ยกลิ่นอ่อนมากๆเลยครับไม่มีสารระเหยครับปราศจากสารก่อมะเร็งครับยึดเกาะพื้นผิวได้อย่างดีเยี่ยมครับมีความยืดหยุ่นสูงครับปกปิดรอยแตกร้าวขนาดเล็กได้อย่างดีครับระบายความชื้นได้ครับลดปัญหาสีลอกล่อนครับโป่งพองโดยตัวนี้เนี่ยไม่ต้องรองพื้นครับด้วยตัวเนื้อสีเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่เป็นด่างครับจึงสามารถผสมผสานกับเนื้อปูนใหม่เนี่ยได้อย่างดีเลยครับแต่ในกรณีที่ว่าพื้นผิวของเราเนี่ยมีฝุ่นเยอะนะครับหรือว่ามีคราบเชื้อราตะไคร่น้ำนะครับหรือการดูดซึมของปูนเนี่ยไม่เท่ากันเนี่ยก็ควรใช้สีรองพื้นนะครับที่เหมาะกับสภาพปัญหาของพื้นผิวในแต่ละที่นะครับอีกทั้งตัวนี้เนี่ยอายุงาน
ค่ะ
15 ปีกันเลยครับน้องนิ้ง
เรียกได้ว่าเป็นสีที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นสีจากธรรมชาติ
ครับ
100% อีกด้วยและขั้นตอนการทาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ สำหรับขั้นตอนการทานะครับก็คล้ายๆกับการทาสีทาบ้านทั่วไปครับน้องนิ้งขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเตรียมพื้นผิวครับเช็ดล้างนะครับทำความสะอาดไม่ให้มีคราบฝุ่นผงและคราบไขมันต่างๆนะครับบนพื้นผิวนั้นๆครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือขั้นตอนการทารองพื้นนะครับขั้นตอนการทารองพื้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นปูนใหม่เนี่ยก็คือไม่ต้องรองพื้นครับด้วยความที่ว่าคุณสมบัติของสีตัวนี้เขาเป็นด่างอยู่แล้วครับน้องนิ้งก็คือไม่ต้องทาสีรองพื้นถ้าเกิดเป็นในกรณีที่เป็นปูนใหม่นะแต่ถ้าเกิดเป็นปูนเก่าเนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าให้เลือกรองพื้นเนี่ยให้เหมาะกับปัญหาที่พบเจอครับจากนั้นเนี่ยขั้นตอนที่3ก็คือการทาสีจระเข้ไบโอสเฟียร์พรีเมียมไปเลยครับ2เที่ยวครับ
ค่ะ ค่ะสามารถทำตามที่พี่นั้นแนะนำได้เลยนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นสีที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมหากท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อติดต่อสอบถามได้ที่ HomepaintOutlet ในทุกสาขาเลยนะคะหรือว่าจะเป็นช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิ้งและพี่นัทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย